สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ จริงคลิปนี้ไม่ได้ตั้งใจจะทำเลยนะ หลายๆคนก็น่าจะได้รับรู้ข่าวได้รับ feedback จากเรื่องนี้กันบ้างแล้วแหละ งานที่เพิ่งจบลงไปนะครับ งาน AniEx ตอนที่ได้ยิน line up ศิลปินที่มาเชื่อว่าหลายๆคนคิดเหมือนกันคือตื่นเต้นดีใจ เพราะว่ามันเกินกว่าที่คาดคิดเอาไว้มากๆนะ line up ถือว่าดีมากๆ แต่ว่าพอวันงานจริงๆ มันก็มีข้อที่ต้องปรับปรุงหลายๆอย่างนะครับดังนั้นคลิปนี้คือจะไม่ได้มาเพื่อต่อว่าสาดเสียเทเสีย แต่ว่าอยากจะให้เป็นลักษณะของการติเพื่อก่อติเพื่อที่จะทำให้มันพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเนาะเพราะว่าถ้าเกิด เราจะปล่อยผ่านเลยไปเลยเงียบๆไปทั้งอย่างนั้นมันก็คงจะได้แต่ว่าก็มีน้องๆหลายๆคนที่เข้ามาคุยอยากจะให้เราช่วยเป็นกระบอกเสียงเพราะว่าน้องเขาก็ประสบปัญหาหลายอย่างในวันนั้นหลายๆคนก็เจอปัญหาเหมือนกันเราก็อยากจะนำเสนอข้อมูลให้มันครบทุกด้านไม่ว่ามันจะเป็นด้านดีด้านไม่ดีหรือว่าอะไรยังไงนะฮะดังนั้นคลิปนี้ก็มาเมาส์มอยกันก็แล้วกันแต่ว่าขอยืนยันว่าเราจะพูดคุยกันอย่างมีเหตุผลนะอะไรมันเกิดขึ้นบ้างแล้วมันเป็นยังไงเรื่องนี้แหละงาน AniEx 2025 นะครับซึ่งเพิ่งจัดไปที่ The Mall บางกะปิ MCC Hall เนาะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่คลิปนี้น่าจะลงวันพุธซึ่งตอนนี้อาจจะอยู่ในสถานที่แปลกๆเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่เกาสงนะ คืองาน AniEx อะเขามี2วันใช่ไหมแต่ว่าจริงๆผมไปแค่วันเดียววันอาทิตย์อะผมมาร่วมงาน FIT ที่พารากอนเสร็จแล้วก็บินมาไต้หวันเลยคืองานตารางงานชุกมากดังนั้นสิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ผมได้ไปเห็นด้วยตาตัวเองในวันนั้นก็จะพูดได้อย่างเต็มที่ส่วนไอ้เรื่องอื่นๆเนี่ยได้ยินเสียงเล่าลือจากน้องๆเพื่อนๆที่หลายคนก็มาฟ้องเรียกอย่างนั้นเลยมาฟ้องในวันนั้นนะฮะว่าอะไรมันเกิดขึ้นแต่ว่า ผมก็อาจจะไม่ได้รู้รายละเอียดในส่วนนั้นจริงๆเพราะว่าผมไม่ได้ไปอยู่ในที่เกิดเหตุทั้งคอนเสิร์ต visual หรือว่าช่วงเซ็นลายเซ็นศิลปินหรือว่าวันอาทิตย์มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ละก็ถ้าเกิดใครมีอะไรคอมเมนต์กันเอาไว้ได้แต่ว่าขอย้ำคำเดิมว่าคอมเมนต์กันอย่างมีเหตุผลเราติเพื่อถ้าจะมีงานครั้งต่อไปก็จะมีการพัฒนาขึ้นมาได้ไหมคลิปนี้ผมไม่ได้ร่างสคริปต์อะไรไว้นะก็พูดจากความทรงจำล้วนๆถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายอะไรด้วยแต่ว่าก็ มันคันปากมันอดไม่ไหวนะครับก็งาน AniEx 2025 ครับก็เป็นงาน Pop Culture แหละมีทั้งงานคอสเพลย์แจกลายเซ็นปีนี้คือพิเศษเป็นปีแรกที่มีคอนเสิร์ตปีที่แล้วงานอะเป็นงานแบบคอสเพลย์งานกิจกรรมอะไรเต็มรูปแบบแต่ว่าปีนี้ถือว่า มีคอนเสิร์ตเพิ่มขึ้นมา ถ้าถามว่าผู้จัดเป็นมือใหม่ด้านคอนเสิร์ตไหม ใช่เป็นมือใหม่เลย อันนี้ต้องพูดก่อนนะ สิ่งที่ผมสัมผัสได้ตั้งแต่แรก ตั้งแต่เขาแบบเปิด line up ศิลปินมาแต่ละคน ผมสัมผัสได้ถึงความมี passion ในตัวของผู้จัด คือถ้าเกิดคุณไม่มี passion อ่ะ คุณไม่สามารถดึงศิลปินเหล่านี้มาได้หรอก คุณต้องเริ่มจากการที่คุณมี passion ในอะไรบางอย่าง แล้วก็ อยากจะทำให้มันเป็นจริงอ่ะ ผมสัมผัสได้เลยว่าตัวผู้จัดมี passion ในเรื่องนี้แน่ๆ เรื่องนี้ไม่เถียงเลย เป็น passion ที่ค่อนข้างแรงกล้า ซึ่งตอนนั้นผมก็พูดไปหลายรอบเหมือนกันนะ ก็พยายามบอกเขาว่ามันเยอะเกินไปไหมแบบเก็บไว้ปีหน้าบ้างอะไรบ้าง เพราะว่า line up แต่ละอย่างอ่ะมันดูแบบเฮ้ยครั้งแรกมันขนาดนี้เลย line up ศิลปินอันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว line up ศิลปินดีมาก ดีเกินความคาดหวังอยู่แล้ว แต่ว่าพอวันจริงอ่ะก็อาจจะด้วยความที่ผู้จัดอาจจะยังไม่มีประสบการณ์ด้านการจัดคอนเสิร์ต มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่อยู่ดีแบบโอ้ยเราจะจัดงานแรกแล้วมันปังเลยนะ มันก็บางอย่างมันก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดเนาะ แต่ว่าคราวนี้คือพอมันเริ่มมาครั้งแรกแล้วมันใหญ่ขนาดนี้การควบคุมอะไรต่างๆ ค่อนข้างลำบาก อย่างแรกเลยที่รู้สึกก็คือเจ้าหน้าที่มีไม่เพียงพอครับ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่พอจะรู้เรื่องที่พอจะสามารถดำเนินการอะไรได้เงี้ยมีไม่เพียงพอ ตอนแรกผมเข้าไปในงาน มันก็ดูงงๆเล็กน้อยว่าแบบเอ้ยอะไรอยู่ตรงไหนยังไง มาเดินดูไอ้ตรงขายของใช่ไหม มันก็งงๆ ก็มีเจ้าหน้าที่อยู่แบบ2คนอยู่ริมๆ แล้วก็ไอ้ริมๆของก็คือวางกัน ก็ได้คุยกับน้องๆหลายคนในวันนั้น หลายคนก็บอกว่า งานคอนเสิร์ตที่เป็น visual มัน late มาทำให้แบบทุกอย่างมันล้มมาเป็นโดมิโนอ่ะไอช่วงที่ต้องแจกลายเซ็นอะไรหลังจากนั้นอ่ะมันก็เลยแบบถูกขยับถูกย่นอะไรต่างๆเข้ามาด้วย ก็พอเข้าใจได้สำหรับไอเหตุการณ์อย่างเงี้ยเพราะว่าคนก็ถือว่ามาเยอะอยู่นะ การควบคุมอะไรที่มันเบอร์ใหญ่ขนาดเนี้ยการที่จะแบบ late มาเนี่ยมันพอจะเข้าใจได้มันเป็นไปได้อยู่แล้วแหละ ผมเห็นละว่าลาดเราไอตอนแรกน่ะไม่น่าจะทันคือไม่น่าจะเริ่มได้ตามเวลาที่สำคัญก็คือต่อให้ไม่ late เลยนะต่อให้เริ่มตามเวลาเป๊ะก็คือ 5 โมงเย็นเลิก 4 ทุ่มคอนเสิร์ต 5 ชั่วโมงรวดเนี่ยผมก็ยังหวั่นๆอยู่ว่าแบบ <laughs> มันจะไหวไหมนะ คือถ้าเกิดโอเคคุณบอกว่าเอ้ย Summer Sonic มันนานกว่านั้นยังไม่เห็นเป็นไรเลยบ่ายโมงถึง 4-5 ทุ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าคือ Summer Sonic อ่ะต้องเข้าใจว่ามันเป็นแบบ เป็น festival เนาะคุณสามารถเดินเข้าเดินออกเดินไปกินข้าวโอ้ยศิลปินอันนี้ระหว่างพักวงก็มีเวลาแบบเปลี่ยนแต่อันเนี้ยคือมันแบบคุณเข้าไปนั่งแล้วก็ศิลปินก็คือแบบต่อๆกันเลยวิ่งมาต่อกันต่อกันต่อกันมีช่วงเวลาเปลี่ยนแบบไม่กี่นาทีอ่ะผมจำได้ว่าผมวิ่งไปฉี่ทันครั้งเดียวในช่วงก่อนที่คุณอายุมิจะขึ้นแต่ว่าตอนเดินกลับอ่ะ ไฟมันดับละเขากำลังจะขึ้นแล้วผมก็รีบวิ่งกลับมาแล้วก็ไปสะดุดไอ้ตรง เหมือน <laughs> อะไรไม่รู้ที่มันนูนๆมาตรงกลางเกือบล้มเหมือนกันนะตอนนั้นนะแล้วก็รู้สึกเลยว่าตัวเองอะพลังงานมันเริ่ม drop ลงทั้งที่ไอ้ช่วงหลังอะมันเป็นไฮไลท์เนาะเราควรจะแบบพลังงานสูงขึ้นสูงขึ้นแต่นี่คือแบบมันกลายเป็นเรา peak ไปตั้งแต่แรกแล้วมันก็เริ่ม drop ลง drop ลงไอ้ช่วงหลังๆอ่ะก็รู้สึกเลยว่าตัวเองแบบ เหนื่อย <laughs> ตัวเอง drop ลงอย่างเห็นได้ชัดงานก่อนที่จะเข้าไปอ่ะมันก็มีปัญหาหลายอย่างไปยืนอยู่หน้างานแล้วก็เห็นเลยว่าแถวที่ต่อมันก็ไม่มีใครบอกว่าแถวไหนคือตรงไหนไงแล้วคือผมก็ไปยืนดูอยู่น้องๆเห็นผมก็มาต่อแถวผมเสียเลยคือแบบเอ้ยผมไม่ได้เข้าแถวผมไม่ได้เข้าแถวอยู่ late แน่ๆปัญหาก็คือเดอะมอลล์บางกะปิเนี่ยการเดินทางมาแม้มันจะมีรถไฟฟ้ามาถึงก็จริงแต่ว่าการขนส่งสาธารณะในไทยเนี่ยมันค่อนข้างแบบมันไม่ง่ายอ่ะผมมาจากพารากอนเนาะไปงานญี่ปุ่นที่พารากอนจากสยามอ่ะผมต้องนั่งมาลงที่หมอชิดเปลี่ยนเป็นสายสีน้ำเงิน MRT สายสีน้ำเงินนั่งไปลงที่ลาดพร้าวจากลาดพร้าวเปลี่ยนเป็นสายสีเหลืองสายสีเหลืองนั่งมาลงที่บางกะปิแล้วก็บางกะปิเดิน จากคาร์บเวย์อันนั้นอ่ะมาถึงห้างก็ไกลอยู่ คือมันไม่ได้แบบสะดวกขนาดนั้นดังนั้น แม้จะเลิก4 ทุ่มอ่ะผมก็คิดแล้วแบบเฮ้ยถ้ามันเลิกพร้อมกันหมดเลยอ่ะ4 ทุ่มนี่มันอาจจะยังลำบากนิดนึงนะกับการเดินกลับมามันจะถึงทันไปต่อสายอื่นไหมอะไรเงี้ยยิ่งถ้า late มาเนี่ยมันน่าจะต้องลำบากกันแล้วแหละ ตอนที่ไปยืนก่อนที่จะเข้างานอ่ะก็มีน้องๆหลายคนมาบ่นว่าการจัดการอะไรต่างๆมันไม่ดีเลยบัตรก็บางคนมีรายชื่อบางคนไม่มีชื่อเข้าไปเขาก็บอกว่านั่งตรงไหนก็ได้คือตอนแรกอ่ะมีน้องๆมาบอกผมว่าถ้าคุณซื้อบัตรเร็วมันจะมีลำดับเก้าอี้มันจะมีเบอร์อยู่ก็นั่งตามเบอร์นั้นไปแต่ว่าถ้าซื้อแบบทีหลังซื้อวันนี้ซื้อก่อนหน้านี้แป๊บเดียวอะไรเงี้ยมันจะไม่มีเบอร์ก็คือต้องไปนั่งที่ไหนก็ได้เองซึ่งไอ้สองโซนนี้มันไม่ได้แยกกันคือมันปนกันไปหมดเราก็เลยไม่รู้ว่าเอาละถ้าเกิดกูไม่มีเลขที่นั่งแล้วเราก็จะอยากไปนั่งที่ดีๆหน่อยแล้วก็จะขยับไปนั่งข้างหน้าแล้วเอาแล้วถ้าเกิดมันมีคนมาล่ะคือสรุปมันงงไปหมดอ้าวแล้วสรุปมันต้องนั่งไหนอะไรยังไงแล้วก็คือคุณยามคุณเจ้าหน้าที่ก็คือไม่ค่อยรู้คือเข้าใจว่าคงไม่ได้มีการแบบบรีฟอะไรที่มันชัดเจนขนาดนั้นน่ะคือแม้แต่แบบบัตรสื่อหรืออะไรต่างๆจะเข้าไปนั่งตรงไหนก็ยังไม่รู้คือผมเข้าไปถามว่าแบบต้องเข้าอะไรตรงไหนยามก็แบบต้องไปถามคนนู้นผมก็เลยไปถามคนนู้นคนนู้นก็แบบ ไม่รู้คือสรุปคือตรงนั้นไม่มีใครรู้แล้วคือทำไงก็เดินเข้าไปเลย ก็คือเดินผ่านคุณยามเขาก็แบบทำไงดีก็ไม่ว่าอะไรก็เดินเข้าไปเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อันนี้ ค่อนข้างซีเรียสหน่อยก็คือ ไม่มีการตรวจ อะไรเลยคือจริงๆอ่ะในที่ที่มันมีคนไปอยู่อย่างนั้นเยอะๆอ่ะมันควรจะมีอย่างน้อยอ่ะอาวุธต้องมีการแบบตรวจนิดนึงแต่อันนี้ก็คือไม่ตรวจไม่มีการตรวจอะไรเลยกล้องเกลิ้งน้ำของกินไอ้พวกนั้นอ่ะมันคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ว่าถ้าเกิดมีใครมีอาวุธมีมีดมีปืนเข้าไปในงานวันนั้นอ่ะ มันอาจจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมได้เลย อันนี้มันไม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะดีแล้ว แต่ว่าดูไม่ได้มีการเตรียมตัวรับมือกับอะไรเหล่านี้เลย ไม่ได้มีประตูสแกนไม่มีเลย ก็มีน้องมาถามผมว่าพี่เอาน้ำเข้าได้ไหม ผมก็ยืนมองกาดอยู่ตั้งนานแล้วก็เดินผ่านไปเลย เขาก็ยืนแค่เฝ้าประตูอ่ะก็ ลองเข้าไปดูสรุปก็คือก็เข้าไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วกฎแต่ละอย่างก็คือไม่ได้บอกอย่างชัดเจนนะไอ้เรื่องห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโอเนี่ยตอนแรกผมก็พยายามหาก็หาไม่เจอมาเห็นตอนหลังว่าเอามีประกาศว่าห้ามถ่ายแต่ว่าก็คือเหมือนประกาศเงียบๆอ่ะไม่ได้รู้ตัวแต่ว่าผมก็สังเกตว่าเอ๊ะพอเห็นมีคนมาถ่ายถ้ามีคุณกาดเห็นคุณกาดก็จะมาแบบไม่ให้ถ่ายนะไม่ให้ถ่ายนะแต่บางคนที่แบบอยู่ไกลๆกาด ก็เห็นแหละแต่ก็ไม่ไปก็ถ่ายกันฉ่ำได้มันก็เป็นช่องโหว่ของกฎเกณฑ์แหละค่อนข้างหละหลวมในส่วนนี้จะบังคับใช้กฎหรือไม่บังคับเนี่ยอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่สับสนกันอยู่สุดท้ายแล้วเข้าไปปุ๊บก็ค่อนข้างอึ้งเหมือนกันในการจัดคือฮอมันใหญ่มากเขาใช้ฮอเต็มเลยแล้วก็คือพื้นที่มันก็เลยใหญ่ใหญ่แบบใหญ่ใหญ่ทีนี้พื้นที่ระหว่างแต่ละโซนอ่ะ VIP ข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็เป็นบูธ sound อยู่ตรงนี้แล้วก็ข้างหลังเป็นนั่งของธรรมดาแล้วก็มีโซนยืนธรรมดาอยู่ข้างหลังซึ่งโซนยืนธรรมดาเนี่ยอยู่แบบไกลไกลอยู่หน้าส้วมคืออารมณ์เหมือนกับมันไม่ใช่พื้นที่ของคนที่จะมาดูคอนเสิร์ตอ่ะไอ้ตรงพื้นที่อันนั้นอ่ะมันเหมือนกับคุณป้าแม่บ้านที่กำลังกวาดพื้นอยู่แล้วก็แบบหยุดดูว่ามีงานอะไรกันแล้วก็กวาดต่ออะไรเงี้ยไกลจนเกินไปเพราะว่าพื้นที่แต่ละอันมันเว้นแบบห่างมากคือเราจะรู้ตัวตอนที่เราเดินไปเข้าห้องน้ำว่าแบบเฮ้ยข้างหลังมันไกลขนาดนี้เลยเหรอลำโพงบนเวทีอ่ะมันมีแค่นั้นแหละดังนั้น มีโอกาสที่เสียงจะไปไม่ถึงข้างหลังสุดท้ายก็เข้าไปนั่งแบบงงๆไม่รู้จะนั่งตรงไหนอะไรยังไงเข้าไปปุ๊บสิ่งที่รู้สึกอย่างแรกเลยก็คือ แอร์เย็นมาก เย็นจริงๆจริงตอนนี้ยังเจ็บคอเลยหลายคนน่าจะป่วยจากวันนั้นได้ผมก็รู้สึกป่วยนิดนึงเป็นการนั่ง5ชั่วโมงที่เหมือนนั่งอยู่ในตู้แช่ปลาหนาวมากและเสียงแอร์คือแบบดัง คือนั่งอยู่เนี่ยเสียงดนตรีกับเสียงแอร์เนี่ยไม่รู้อันไหนดังกว่ากันเลยผมนั่งอยู่ด้านหลังของ VIP ติดกับ Sound N พอขึ้นมาคนแรกเป็นโคชินใช่ไหมเป็นศิลปินที่คนที่มาดูในวันนี้อาจจะไม่ค่อยรู้จักเขาเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็มีแฟนคลับที่มาจากญี่ปุ่นเลยนะมาตั้งใจเชียร์โคชิน สิ่งที่เห็นก็คือแบบเขามาดูแค่โคชินร้องแค่3เพลงมั้งเสร็จแล้วเขากลับเลยลุกออกไปเลยเป็นสาวๆญี่ปุ่นก็แปลว่าเขาก็มีกลุ่มแฟนคลับเฉพาะอยู่แล้วก็ข้างนอกก็เห็นแบบมีของขายแล้วก็มีบูธของเขาที่เป็นตกแต่งอะสวยงามน่ารักดีทีเดียวนะครับปัญหาก็คือศิลปินที่เปิดอย่างโคชินอะเราได้เห็นเลยว่า sound มันเละเทะมากคือตัวศิลปินอะแสดงสนุกแสดงเต็มที่แล้วก็แม้จะไม่มีใครรู้จักเขาเท่าไหร่แต่เขาก็สามารถบิ้วคนดูให้สนุกไปกับเขาได้ตัวศิลปินอะดีไม่มีปัญหาแต่ว่า sound อะพอมันแย่มันก็เลยทำให้ และโคชินคือออกมาแค่ 3 เพลงมั้งเป็นเพลง cover ด้วยเพลงหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ส่งไม้ต่อไปที่ Misekai เลย ซึ่ง Misekai เนี่ยเป็นหนึ่งในวงที่ผมอยากดูมาก เพราะว่าเราฟังเพลงของเขาในอินเทอร์เน็ต แล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยเสียงเขาแบบเข้ากันดีมากเสียงแบบดีสุดๆ ทั้งสองคนหวั่นๆนิดนึงเพราะเราเห็นแล้วว่าโคชินอะเสียง backing track มันบัดได้เลยนะฮะ จะบอกว่าเหมือนงานวัด เอาจริงงานวัดบางงานยังจะดูดีกว่า คือรายละเอียดดนตรีอะไรแต่ละอย่างอ่ะมันไม่ได้เลยอ่ะ คือถ้าให้คะแนนเต็ม 10ไอตัวลำโพงนี่ผมคงให้สัก 2 คะแนนนะฮะ ก็คือมีแค่ความดังแต่ว่าอย่างอื่นไม่ได้เลย แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์ก็คือพอ Misekai ขึ้น เป็นนักร้องที่ไม่เปิดเผยหน้าตาเขาก็ใส่แบบหน้ากากอะไรเงี้ยเดินมา <laughs> บอกว่าเซตเครื่องด้วยตัวเอง ยกเครื่องกันมาตั้งเองก็แบบเอ๊ะไม่มีทีมงานคอยช่วยอะไรเหรอ ซึ่ง Misekai มากันเป็น band เลยนะ มีมือกีตาร์มือคีย์บอร์ด แล้วก็มือกลองนะฮะ แค่ Misekai ก็ 5 คนแล้วที่มา หมดค่าจ้างศิลปินเนี่ยไปเท่าไหร่ มันน่าจะแพงมากเหมือนกันนะสำหรับการจ้าง full band มาแบบนี้นะครับ Misekai เล่นเยอะมาก คือตอนแรกเห็นโคชินเล่น 3 เพลง แล้วก็นึกว่า Misekai ก็จะแบบอาจจะ 5 เพลงหรืออะไรมากกว่านั้น แต่ว่าเขาเล่นไปเยอะมากอะผมไม่ได้นับว่ากี่เพลงอะแต่ว่าก็คือฟังแบบเต็มอิ่มน่าจะแทบทุกเพลงที่เขามีแล้วแหละ ขนมา มีทั้งเพลงเก่าเพลงใหม่ ประเด็นก็คือเฮ้ยพอเป็นดนตรีสดของ Misekai ไอ้ลำโพงงานวัดอันนั้นอะเอ้ยมันก็ใช้ได้นะ มันก็ดีขึ้นนะ มันไม่ได้ดีแบบโอ้โหเลิศเลอแบบกุ้งกริ้งกุ้งกริ้งแต่ว่าเฮ้ยมันดีขึ้น มันไม่ใช่ไอ้ลำโพงงานวัดอันแรกที่เราได้ยินเฮ้ยมันดีขึ้น ฟัง Misekai โอเคเลย ตรงที่ผมนั่งโอเค แต่ไอ้ข้างหลังอะข้างหลังตรงป้าแม่บ้านเขาไม่โอเคด้วยไง คือมันได้ยินอยู่แค่ตรงนั้น แต่ว่ามันไม่สามารถส่งพลังไปถึงข้างหลังได้ คือ sound อะดีขึ้นในจุดที่ผมนั่ง แต่ว่าสำหรับข้างหลังก็คงไม่ดีอยู่ดี เป็นที่น่าเสียดาย เพราะว่าศิลปินดีมากจริงๆ ได้ฟังเสียงของเขาสดๆเนี่ยคือแบบว้าว มันได้แต่คิดอยู่ในหัวว่าแบบเฮ้ย ถ้าเกิดเครื่องเสียงมันดีๆอ่ะ มันเจ๋งๆเนี่ย มันจะขนาดไหน นอกจากเสียงไม่ดีแล้วไอ้ตัวภาพของจอที่ฉายออกข้างๆอ่ะ อันนั้นมันก็ดูแปลกๆนิดนึง คือเขาตั้งกล้องในระดับเดียวกับคนเนาะ ถ้าเกิดมีคนแบบวิ่งผ่าน คนแบบออกมาเต้นตรงกลางอะไรเงี้ย มันก็ติดหัวคนไปหมด แล้วบางทีก็แบบอ้าวอยู่ดีก็เบลอหลุดโฟกัสต้องรีบตัดภาพไปอะไรเงี้ย มันดูแปลกๆนิดนึง ผมจริงผมก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ ก็ดูเขาก็ตั้งใจทำงานแหละ แต่ว่ามันน่าจะเกิดปัญหาอะไรบางอย่างอะนะฮะ ภาพก็เป็นปัญหาต่อมาก็จะเป็นคุณริกะ คุณริกะเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนรอจะฟังโปเกมอนเกตโตราเซมาเล่นไม่กี่เพลงนะ 3-4 เพลงเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็จะมีแบบแจกลายเซ็นอะไรอีกในวันถัดไปอะไรเงี้ยก็มาเล่นเหมือนเป็นน้ำจิ้ม แต่ว่าแน่นอนว่าพอได้ฟัง โปเกมอนเกตโตราเซพร้อมกันเนี่ย มันเป็น moment ที่หลายๆคนรอคอยอยู่แล้วนะฮะ sound เป็น sound เปิด backing track อีกครั้ง sound ก็ค่อนข้างเละตุ้มเป๊ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่รู้สึกเลยว่า คุณริกะเอาอยู่ก็คือเสียงของเธอเนี่ยมันทะลุแบบนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วแก้วหูสั่นอะไอ้ลำโพงอันนั้นอะแบบเจอเสียงคุณริกะที่ตะโกนออกมา อันนั้นอ่ะผมเชื่อว่าเสียงไปถึงข้างหลัง แต่ว่าสำหรับคนข้างหน้าเนี่ยคือหูแทบแตกเหมือนกันก็ได้รู้เลยว่านักร้องที่มีประสบการณ์มากๆเนี่ยเขาสามารถจัดการมาได้ แล้วก็ต่อด้วย Aya Hirano แน่นอนเลย God Knows เนี่ย sound ตอนเริ่มอะ sound กีตาร์มันจะโดดเด่นอยู่แล้วเนาะกำเมืองมันฮ้องว่ามันจะหวานหวานกันหน่อย แต่พอมาเจอลำโพงอันเนี้ยคือ sound ฟังไม่รู้เรื่องเละตุ้มเป๊ะขึ้นมายังไม่แน่ใจเลยว่าเฮ้ยถูกเพลงหรือเปล่า เพราะว่า sound มันแบบเละตุ้มเป๊ะมากอะคือจนฟังไม่ออกเลยว่ามันใช่ใช่ไหมเอ้ย God Knows ใช่ไหม sound มันโดนกลบไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งถ้าอันเนี้ยมัน sound ดีๆนะรับรองว่า feel มันจะสนุกกว่านี้ แต่แน่นอนแหละเราได้ฟัง God Knows Lost My Music ได้ฟังFirst Goodbye Super Driver อะไรต่างๆ มันก็เป็นสิ่งที่เติมเต็ม แล้วก็ส่งไม้ต่อให้กับคุณ Ayumi Miyazaki นะครับป๋าแห่งโปเกมอนนั่นเอง แน่นอนว่าขนเพลงแบบดังๆอ่ะ Brave Heart หรือว่า Break Up แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้ยินเสียงคนร้องภาษาไทยแข่งแฮะ ทุกคนสามารถร้องเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นได้ อันนี้แปลกใจอยู่ เขาเลือกจะจบโชว์ด้วยเมดเล่ดิจิมอนจบท้ายด้วย Butterfly ซึ่งก็เป็นผลงานของคุณโคจิวาดะเนาะแล้วก็เป็นเพลงที่เรียกเสียงกรี๊ดจากทุกคนได้มากที่สุดอ่ะก็เลยรู้สึกแปลกๆนิดนึงที่เพลงที่ทุกคนกรี๊ดมากที่สุดกลับไม่ใช่เพลงของเขาทั้งที่เพลงBreak Up เอามาปิดท้ายก็ได้คนก็กรี๊ดเหมือนกันเงี้ยแต่ว่ามันกลายเป็นโดน Butterfly แย่งซีนไปหมด คุณอายุมิเป็นอีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเขาพยายามต่อสู้กับเสียงลำโพงพอสมควร แต่ว่าด้วยประสบการณ์อะไรของเขาอ่ะเขาก็สามารถจัดการได้ดีนะครับ แม้ว่า sound มันก็จะยังเละตุ้มเป๊ะอยู่เหมือนกัน ต่อไปก็เป็นอีกคนที่ผมรอคอยจะฟังเสียงสดๆ ก็คือคุณ Yanaginagi เธอเสียงแบบดีมากอะฟังมาตั้งแต่ตอน Supercell อะไรต่างๆ ถ้ามาเจอกับลำโพงแบบนี้ เธอจะไหวไหมนะ แต่สุดท้ายเธอก็เอาอยู่นะ แม้เสียงดนตรีมันจะ sound ไม่ได้แบบดีอะไร แต่ว่าลำพังเสียงร้องจากจุดที่ผมนั่งชัดมากว่ามีประสบการณ์มีความช่ำชองในด้านนี้ เธอสามารถเอามันอยู่แม้ว่าสภาพแวดล้อมผมไม่แน่ใจว่าใน ear monitor เนี่ยมันจะได้ยินเป็นยังไง แต่ว่า สิ่งที่ออกมาก็คือดี หลังจากนั้นก็ส่งไม้ต่อให้บันไดนัมโก้มิวสิกใช่ไหม3+1นะครับ ก็มีดีเจออกมา ก่อนเป็นเซตเพลงโอตากุ ตอนนั้นอ่ะผมรู้สึกว่าพอเป็นคุณดีเจออกมา sound การเปิด track อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีมากนะ แต่ว่ามันดีขึ้นกว่าตอนแรกๆ ถ้าจะเทียบกับตอนที่ฟังโคชินมาตอนแรกอะ sound มันดีขึ้น ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีการปรับจูนด้วยตัวเอง คือพอมันเป็นบันไดนัมโก้ขึ้นเนี่ย เห็นเลยว่า staff เยอะขึ้นมาก น่าจะเป็นทางฝั่งญี่ปุ่น ก็คือศิลปินแต่ละคนก่อนหน้านี้ก็คือเปิดตัวเอง เดินมาเอง ถือน้ำมาเอง ขนของมาเอง ถือไมค์มาเองอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเป็นบันไดนัมโก้มิวสิกเนี่ยจะมีทุกคนจะเริ่มเข้ามารุมกันละ เอ้ยมี staff รุม เออนี่สิมันเป็นภาพคอนเสิร์ตที่เราคุ้นเคยนะครับ พอเล่นไปสักพักหนึ่งก็ไมดารินก็ออกมาวิ่ง ตอนแรกก็งงๆว่าอะไรอยู่ดีวิ่ง ฟิวฟิวฟิวผ่านเราไปผ่านเรามาก็ออกมาช่วยบิ้วคนดูนั่นแหละนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็คือส่งไม้ต่อให้กับไมดารินเลย เธอร้องได้ดีอยู่แล้วเต็มที่ แต่ว่าก็มีปัญหากับไมค์นิดนึง ทะเลาะกับไมค์นิดนึง <laughs> ไม่กระป๊อก คืออุตส่าห์คนขึ้นมาช่วยแล้วก็สุดท้ายก็ยังต่ำไปอยู่ดีนะครับ แล้วก็รู้สึกจะมีปัญหากับหูฟังมอนิเตอร์อีกทีหนึ่งจนต้องทำการ sound check กันในระหว่างไลฟ์ มันก็เป็นภาพที่แปลกๆดีเหมือนกันนะ เธอก็พยายามแก้สถานการณ์บอกว่าโอ๊ยมันไม่ได้เป็นเพราะทีมงานหรอกมันเป็นว่าเธอไปที่ไหนมันก็พังไปหมดอะไรอย่างเงี้ยในฐานะศิลปินถือว่าเธอแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะครับเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่หลายๆคนรอคอยกันอยู่แล้ว ต่อมาเป็นแซกผมรอที่จะฟังเธอเล่นเปียโนมาก พอได้เล่นเปียโนเนี่ย รู้สึกเลยว่าไมค์มันห่างปากเธอไปนิดนึงเสียงเปียโนมันไม่ balance กับเสียงร้อง แต่ว่า ก็คือเธอก็พยายามใช้เสียงที่ดังขึ้นในการสู้ออกมาเป็นโชว์ที่ดีแซกเนี่ยรู้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มีความสามารถมากๆ เทคนิคการร้องสไตล์การแต่งเพลงอะไรของเธอมันเป็นคนที่มีของอะหลังจากแซกแล้วก็เป็น True ที่มาปิดท้ายเวที finale ในคราวนี้ คุณ True เนี่ย ปีนี้มาไทยครั้งที่ 3 แล้ว พอ True ขึ้นเนี่ยอย่างหนึ่งที่รู้ได้เลยก็คือ แม้จะลำโพงจะกากแค่ไหนก็เอาเธอไม่ลงอะ เธอสามารถร้องจนทุกคนลืมความกากของลำโพงไปได้เลย เฮ้ยไอช่วงบันไดนำโก้มันดีขึ้นแล้วนะ ดีขึ้นกว่าช่วงแรกๆ อย่างเห็นได้ชัด แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ดีถึงขั้นระดับที่ผมคาดหวังไว้ แต่ว่าพอเป็นคุณทรูอะลำพังเสียงของเธอมันทำให้เราดึงความสนใจไปอยู่ที่เสียงของเธอหมด ไอข้อเสียของด้านดนตรีอะไรต่างๆเนี่ยมันถูกลบไป ได้เห็นการแสดงสดๆของเธอ ได้เห็นพลังเสียงของเธอก็เข้าใจดี เธอถึงกลายเป็นตัวแม่ได้ขนาดนั้น แถมยังลงมาแบบไล่แปะมือไปทุกคน ยกเว้นผม จากเวลาที่ตารางมันควรจะเสร็จอยู่ประมาณ4 ทุ่มเนี่ยมันก็ late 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 มา จนเลิกเอาจริงๆ น่าจะประมาณใกล้ๆเที่ยงคืนแล้วแหละ แล้วก็คือตอนหลังอะ่ะ พอบันไดนำโก้ขึ้น ซึ่งมันน่าจะเป็นไฮไลท์อะ่ะ แต่อย่างที่บอกเรานั่งดูกันมา ยืนบ้างนั่งบ้าง 5 ชั่วโมงแล้วอะ่ะ ยม มันมีความยม มีความแบบและแอร์มันก็เย็นเราก็รู้สึกป่วยคุณทรูเขาจะแบบบิวแค่ไหนเราก็ไม่สามารถจะแบบมี energy ได้เหมือนตอนแรก มันก็เป็นข้อเสียเหมือนกันสำหรับการที่เอาศิลปินมาอัดแน่นถึง 5 ชั่วโมงขนาดนี้นะครับ ก่อนที่จะมีการปิดท้ายจริงๆ ด้วยการเอาศิลปินทุกคนของบันไดนัมโก้ทั้งแซกทรูไมดารินแล้วก็คุณดีเจด้วยเอามาแบบ featuring การร้องเพลงอะไรต่างๆ ปิดท้ายเวทีนี้ ซึ่งหลายๆคนก็ไม่ได้อยู่ดูจนจบ เพราะว่าเห็นเวลามันล่วงเลยไปแล้วบางคนก็ต้องรีบกลับจริงๆ ก็ต้องกลับไปอย่างน่าเสียดาย เพราะว่าเขาก็ปิดท้ายกันได้ดี แต่ว่า ตัวผมอะพลังงานหมดแล้ว <laughs> พลังงานหมดจริงๆ สุดท้ายก็คือเลิกประมาณนั่นแหละ5 ทุ่มกว่าๆแล้ว ทุกคนก็เลิ่กลั่กปรึกษากันว่าแบบเอาไงดีกลับยังไงดี เราจะเรียกแกร็บเรียกแท็กซี่จากตรงนี้เลยดีไหม ทางลงก็ปิดหมดละ <laughs> ก็เหลือแต่ลิฟต์คือคิดดูว่าคนออกจากฮอลล์คอนเสิร์ตมาแล้วมันก็ไปต่อแถวลงลิฟต์อะ มันเป็นภาพที่ค่อนข้างชุลมุนวุ่นวาย แล้วก็ไอ้ลิฟต์เนี่ยก็ขยันร้องขึ้นไปเอาร้องอ่ะคนต้องออกมาเข้าไปร้องออกมา กว่าจะลงมากันได้ก็เหนื่อยละ แค่ตรงนั้นก็เหนื่อยละ ใครที่แบบจะรีบไป ขึ้นรถแบบยังมีหวังว่ามันจะทันเนี่ยมันพังตั้งแต่ตรงลิฟต์แล้ว และไอ้ลิฟต์น่ะลงมาแล้วก็เราก็ไม่สามารถเดินไปที่ข้างหน้าได้ที่แบบง่ายๆเราต้องไปเดินออกไปทางลานจอดรถแล้วก็อ้อมข้างๆเดินออกไปอีกประเด็นก็คือตรงนั้นอ่ะคนเรียกแท็กซี่กันเยอะถ้าเราเรียกแท็กซี่ตรงนั้นก็อาจจะใช้เวลาก็เลยอ่ะโอเคเราลองเสี่ยงดูเวลามันอาจจะทันอ่ะสายสีเหลืองมันอาจจะยังวิ่งอยู่วิ่งกันไปที่สายสีเหลืองปรากฏว่ายังทันในการนั่งสายสีเหลืองกลับมาที่ลาดพร้าว แล้วก็เราก็ยังมีลุ้นว่าแบบเอ๊ะ ถ้าเกิดรถไฟเขาทำแบบพอดีกันเหมือนที่ญี่ปุ่นสายสีเหลืองมันยังเหลืออีกตั้ง2ขบวนนะเท่าที่ดูในตารางอ่ะเขาก็อาจจะทำแบบรถไฟไว้ให้มันพอดีกันหรือเปล่าวันนี้ก็วันหยุดนี่วันเสาร์ก็เป็นไปได้ทุกคนเลยยังมีความหวังว่าโอเคเราจะไปต่อสายสีน้ำเงินกันให้ทันแต่พอเราแบบลงมาปุ๊บแล้วก็วิ่งควายไปทันทีก็ไปเจอลุงยามนั่งเป่าพัดลมเปิดเพลงลูกทุ่งแล้วลุงยามก็หันมามองมันหมดตั้งแต่เที่ยงคืนแล้ว อ้าวแฮวสุดท้ายก็เลยต้องเรียกแกร็บเรียกแท็กซี่อะไรจากตรงนั้นไปกว่าผมจะกลับไปถึงที่พัก แถวสุทธิสารซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลจากตรงลาดพร้าวเลยอะแต่กว่าจะแบบเรียกแกร็บได้หรือว่าอะไรเงี้ยมันใช้เวลานานมากกว่าจะกลับมาถึงก็ตีหนึ่งกว่าอาบน้ำนอนอะไรอีกก็คือตีสองตีสามเท่าที่เห็นมันก็มีปัญหาหลายอย่างจริงๆโดยเฉพาะการจัดการคนที่รู้งานมีค่อนข้างน้อยอันนี้คือเฉพาะส่วนที่ผมรู้ส่วนที่ผมไปเองนะแต่ว่าก็ได้ยินมาอีกว่าการแจกลายเซ็นการแบบอะไรต่างๆมันมีปัญหาแบบยิบยิบย่อยๆมันเป็นปัญหาด้านการจัดการล้วนๆเลยครับเป็นเรื่องการจัดการที่น่าจะทำได้ ดีกว่านี้แต่ว่าก็เข้าใจแหละมันเป็นเพราะว่าการขาดประสบการณ์คนเรามันไม่สามารถแบบทำอะไรแล้วมัน perfect ได้ตั้งแต่ครั้งแรกหรอกอยู่ดีอ่ะเนี่ยผมอ่ะพูดเก่งจังเลยบ่นเก่งจังเลยมึงลองไปทำเองนี่จะทำได้ดีอย่างเขาไหมผมก็อาจจะทำแล้วโอยเละตุ้มเป๊ะกว่านี้อะไรเงี้ยก็เราไม่มีประสบการณ์เราไม่ได้เป็นผู้จัดคอนเสิร์ตเนาะแต่ประเด็นก็คือถ้าเกิดเราจะจัดคอนเสิร์ตอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันไม่ควรจะตูมโอ้โหกูเชิญฮิเกะดันมาเลยกูเชิญแบบอุทาดะ ฮิคารุมาเลยใช่ไหมเราก็อาจจะต้องเริ่มจากสเกลแบบเล็กๆก่อนไหมลองดูแล้วก็แบบขยับขยับขยับขึ้นไปประสบการณ์จะสั่งสอนให้เราแข็งแกร่งยิ่งขึ้นผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นแต่ว่าอันนี้ก็คือมันเป็นการมาจับคอนเสิร์ตเป็นครั้งแรกแล้วก็มันศิลปินมันใหญ่มากศิลปินมันเยอะมากเงี้ยการควบคุมเรื่องเวลาอะไรต่างๆเนี่ยมันยากอยู่ละอันนี้คือศิลปินแบบขึ้นต่อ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 กันแล้วมันอัดแน่นไม่ได้มีเว้นวรรคเลยซึ่งเอาจริงเหนื่อยไหมเหนื่อยมากเพราะว่าไม่มีเวลาแบบลุกไปฉี่ลุกไปกินน้ำหรืออะไรเลยอะแต่ว่าขนาดอัดกันขนาดนั้นนะมันก็ยัง late delay มาจนตกรถไฟกันทั่วหน้าถ้าให้ผมแนะนำก็คือเราอาจจะตัดบางศิลปินออกไปก็ได้คือศิลปินทั้งหมดอะชอบหมดเลยนะแต่ว่าถ้าให้เลือก อาจจะไม่ต้องเยอะขนาดนี้ตัดออกบ้างเหลือแค่สัก3ชั่วโมงก็ได้3ชั่วโมงแต่ว่า งบที่เหลือคุณเอาไปลงกับเครื่องเสียงเลยให้เต็มที่ คนข้างหลังก็ได้ยิน คืออยู่ข้างหลังอ่ะ คุณเห็นศิลปินไกลๆอยู่แล้ว ศิลปินอ่ะไกล แต่ว่าอย่างน้อยเสียงอ่ะคุณจะต้องได้ยินเต็มที่ ตอน Summer Sonic คุณอยู่ข้างหลังเสียงดีนะ ดีเหมือนข้างหน้าเลย คนจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ ไม่ใช่แบบว่า เอ้ย ทำคอนเสิร์ตไว้ให้แต่พวกข้างหน้าฟังเหรอ แล้วไอ้พวกข้างหลังคุณยืนกวาดพื้นเป็นป้าแม่บ้านกันหรือไง มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมการทำคอนเสิร์ตนี้คือข้างหลังมันก็ต้องได้ยินเหมือนข้างหน้า ซึ่งถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆโอ๊ยเราจ้างมาแล้วมันได้แค่นี้ก็น่าจะแก้ปัญหาด้วยการหดพื้นที่เข้ามาไหมอะหดเข้ามาเลย ไม่เป็นไรหรอกขยับเข้ามาได้ แล้วก็มันก็จะดูแน่นขึ้นฮอก็ปิดครึ่งนึงเลยก็ได้เงี้ย sound มันก็จะยิ่งดีขึ้น แล้วก็บรรยากาศอ่ะมันน่าจะเปลี่ยนไปการ set sound การอะไรต่างๆ มันก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ก็เห็นว่าพอเป็นวันอาทิตย์มันก็มีอย่างคอนเสิร์ตของคุณฮารุนาลูน่าเนี่ยก็ดี เพราะว่ารู้สึกจะไปจัดในโรงหนังใช่ไหมอันนี้ไม่รู้นะ ใครไปวันอาทิตย์เป็นยังไงบ้าง ก็บอกกันได้ นะครับ อันนี้ผมไม่รู้เพราะว่าวันอาทิตย์ผมไปอยู่ FIT ทั้งวันเลยนะครับ ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะกับอะไรที่เราทำมันเป็นครั้งแรกอะอย่าง Summer Sonic ปีแรกก็ปัญหาก็เยอะเหมือนกัน แต่ว่าพอมันมี feedback ต่างๆ โอเค เรารับเอา feedback เหล่านั้นเข้ามาอะไรที่มันแบบมีเหตุผลอะเราก็รับเราก็จะพัฒนาขึ้น แต่ว่าไอ้ถ้าเกิดเป็นแบบคำแบบถ้อยคำหยาบคาย โอ้ไอ้เควียพูดบ้าอะไรวะมีแต่น้ำไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ยไอ้อย่างนั้นอะผมจะไม่เอามาใส่หัวสมองให้มันรก ก็กดแบนไปมาอันนั้นมันรกไปหน่อย เราก็ เอาแต่คอมเมนต์ที่ไม่ใช่คอมเมนต์ที่ดีอย่างเดียว ไม่ใช่คอมเมนต์อวยอย่างเดียว คอมเมนต์ติที่มันติเชิงสร้างสรรค์อะมีประโยชน์กว่า สำหรับในการพัฒนานะครับ คือถ้าจะยังมีปีหน้าก็อยากจะให้รับ feedback ต่างๆ เหล่านี้ไป สิ่งที่ดีที่สุดของงานนี้ line up ศิลปินต่างๆ ทุกคนไม่มีใครบ่นเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ดีมากๆ แต่ว่าถ้าเราคิดว่าพาพวกเขามาแล้ว เขาต้องมาเจอกับการจัดการที่มันไม่ค่อยดีอ่ะ ความทรงจำของเขาที่มีต่อไทย มีต่อการจัดอีเวนต์ในไทย มันก็อาจจะพลอยแย่ไปด้วย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะ ไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากมาแล้วว่าไทยอ่ะมาเขาแล้วแล้วแบบโอ้ยงานไม่ดีเลยอะไรเงี้ย ซึ่งผมไม่รู้นะว่าหลังเวทีหรือว่าการจัดการอะไรเป็นยังไง อาจจะจัดการกับศิลปินได้ดีมากก็ได้ อันนี้ผมไม่รู้ แต่ว่าภาพที่ออกมาเบื้องหน้า การสิ่งที่ศิลปินต้องมาตะโกนแข่งกับเสียงต่างๆ หรือว่าการจัดการเวลาอะไรต่างๆเนี่ยมันพอมันไม่ดีแล้วมันก็อาจจะส่งผลเสียได้ ใครที่ไปงานวันนั้นวันเสาร์วันอาทิตย์ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ ลองคอมเมนต์พูดคุยกันก็แล้วกัน แล้วก็ ถ้าตัวผู้จัดอยากจะจัดต่อจริงๆ ก็ควรจะรับเอาคอมเมนต์เหล่านี้มา ผมเชื่อใน passion ของผู้จัดว่ามันเป็นของจริง แต่ก็เช่นเดียวกับคนที่มาในงานวันนั้น ผมเห็น คนแต่ละคนที่มาคือผมนั่งอยู่ข้างหลังของโซน VIP ข้างหน้าน่ะผมเห็นเลยว่าแต่ละคนน่ะ passion รุนแรงมากๆ มันดีอยู่แล้วแหละคนที่มี passion ในงานที่ทำอ่ะแต่ว่า สุดท้ายแล้วเราจะทำให้ passion เหล่านั้นมันแปลเปลี่ยนออกมาเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จได้ยังไง ประสบการณ์จะเป็นสิ่งที่หล่อหลอมสิ่งเหล่านั้นขึ้นมานะครับ โอเค นี่ว่าไม่มีอะไรจะพูดนะ เราสามารถพูดเรื่องราวที่โดยไม่มีสคริปต์มาได้ยาวนานถึงขนาดนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ นี่คือวิวเกาสง ผมอยู่บนตึกชั้นที่ 12 เลยนะฮะ ตึกตรงข้ามมันก็หลอนเหมือนกันเนาะ
いやんですか Summer Snow あの日の涙が光に変わる時。いやんですか Summer Snow 季節を越えてまた出会えるかな。君がいた。